สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุมสุขคนนะครับ ที่เขารับชมช่องกระตองชาแนลนะครับก็เมื่อนี้
รีบเรียนชิวๆด้วยนะจ๊ะ
เธอมีเพิงลากมาอีกแล้ว
คนเอ้ย
อืมสวัสดีครับ
ตำแบบเลิศทุกอย่างเลิศ
แมทธิวแสงทอง แมทธิวแสงทองติดฟินแลนด์ ตอนนี้เริ่ม
อ๋อมันเปิดเองมันปิดไม่ได้ปิด
ลิ้นเริ่มจะพันกัน ลิ้นเริ่มพันกันแล้วพี่น้อง
นี่ เขาแรง
บ่เคยพันกัน
เขาแรงกับเขาเทียง
ใช่ไหม
ไม่เคยพันกันเพราะว่า ภาพตัดไปเลย
นี่ แต่บักฮุงนี่
มันนี่เขาได้รวมตัวมากับ
แกถูก
ถือกลากมาไง
มันนี่ก็สิได้ไป
เห็นว่าแมทธิวอัน ไอคลิปมันบอกตอนที่ว่าพี่เพิ่งหน่อยคอคอห้อง
หืม
ไอคลิปไปไม่ใช่หรอ ที่ว่าตอนพี่เพิ่งคอห้องชนะ
อ๋อเอออัดอยู่
เอออาจอยู่ต้องไปเบิ่งช่องแมทธิวนะครับว่า พี่เพิ่งแล้วมีวิธีการในการในการคอห้องตอนตั้งใดสมัยตะกี้ถ้ามีกุญแจ แล้วก็ล็อก
อย่าว่า
ดอกหน้าต่าง
ขนาดฉันบริหายแล้วยังเป็นสีอยากกันนุ่งใส่ใส่
เอามึงกล้าเนาะ
ยืน ยืนนึงอีหลียืนนึงอีหลี เป็นพี่น้อง กินน้ำโออิชินะครับ
กินข้าวก่อนหรือยัง
กินน้ำโออิชิพี่น้อง
นี่เผ็ด
โอเคนะครับ
แม่แม่ แต่เจ้ายังเป็นสามี
มันเป็นลาเบียร์สุดพิเศษ จมูกไหลเลย ฉันไม่เคยกินเบียร์สองขวดมากจังเหงา สองขวดกินเบิร์ดสามคนผมนะสี่คนนะ
ตอนนี้เมาแห้ง มันก็เป็นถือว่าเมาแบบ มันโอเคกึมๆสิแบบ
มันแบบน่ารักน่ารักมันเหมือนเมาไวน์น่ะ
อืม
แต่มันก็
ยืม
มันยืม
จะบอกเลยว่า พี่เบิ่งหน่อยแบบปกติกิน
กูไม่เคยยืมแต่เธอเด็กว่าอีเด็กกินแอลกอฮอล์เนี่ย
<laughs>
กูไม่กินแล้วก็เมาไปเรื่อยแต่ไม่เคยกินแบบนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้
มา มาเจอร้านนี่ของมุกเดเป็นอะไร
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินสองแก้วเมาเอา สูตรอย่างคะ
สูตร
ประหยัดเวลา
สิบหกสิบหกแปด
สูตรปุ๋ยมา
จนหอนมึงแน่หอนเหงื่อแตกเลย
โดนตีกันเลยปองแปงปองแปงปองแปงยุ่นไว้สิขึ้น
ต้องแรงต้องแรง
ไปร้านทั้งชิวที่จังหวัดมุกดาหารมานะครับ ก็ ใช้ระยะทางเดินทางมาก็ ตั้งแต่เริ่มมุกดาหารก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ มื้อนี้ถ่ายมื้อนี้ถ่ายคลิปวันที่สิบนะครับย้ำว่าวันที่สิบเอ้ย วันที่สิบเวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ สี่ทุ่มจะห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายมาแล้วประมาณสี่ทุ่มห้านาทีนะครับ แต่บ่รู้ว่าจะ อั่น ข้อยจะลงคลิปมื้อใดพี่น้อง แต่ก็พยายามจะลงให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่ อ่า ทุกคน เพื่อที่ทุกคนที่แบบยังรอ ยังรอ <coughs> ยังรอเบิ่งคลิปเราอยู่ ช่วงนี้ก็จะไอแหน่นะครับ ไอตั้งแต่แบบพู้นล่ะพร้อมกับ อั่น สาวยีนนะครับ บ่สำบายพี่น้อง รอดูว่าแม่เพิ่นสิพาไปไสต่ออีก นี้เขาเขาว่าสิก็พากันมาฮอดแล้วนะครับ ก็คือ อั่น เดินทางกำลังไปฟังฟังลำ ไม่มีการพักผ่อนนะคะสำหรับผึ้งน้อย ไม่มีการพักผ่อน ฉีดน้ำหอมแล้วก็มาพันพันควัน ก็เลยบ่ได้หอมดอกก็สิหอมเนาะกินแทน นะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็มีรถแห่นะครับ อันนี้ลูกรถแห่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศของงานงิ้ว งานงิ้วโพนทองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เป็นงานวันสุดท้ายแล้วนะครับ พี่น้องปอมปายสุขุสุขคนครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปบรรยากาศในงานเลยพี่น้อง เพราะว่า จักหน่อยสิบ่มีเสียงตั้งแต่ก่อนสิว่าเป็นเสียงมีเสียงเพลงนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวแล้วมันสิติดลิขสิทธิ์พี่น้องบ๊ายบายครับ
ใจกับไอ้น้อย น้ำใจละพองพวกเขาผู้สักฉันลงที่ลงเราฟังว่าจองแต่ท้องคิดจังยอมไว้คิดต่อเอาเอง บ่ได้อีหลีพี่น้องสำหรับแบบเพิ่งรอยกิโลปันนี่บ่ได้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 
ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณน้องต่อนะคะเมคอัพน้ำเด้อขอบคุณพี่ซ้ายพี่กุ้งน้ำนะคะ
ถ้ากินน้ำโคกเนาะ
ขอบคุณพี่อะไรยูฟังล่ำพี่น้อง
เอ๊ะ วันนี้เราเจอแก้วก่อนว้าว
ในทางในจี ขอฝากเอายาพิษมาลงทาง มีผัวแก้วคอยตามใจให้ทุกอย่าง บอกให้เอาเหตุสร้างงานบ้านแต่ยัง
วันนี้เจอยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เมื่อนี้ ทุกความจำเป็น
ยูทูบเบอร์ชื่อดังอาที่เสียงอีสาน
เฮ็ดแทนผัวแก้ว
เรื่องเธอพ่อกันอีหลี
ตัว เลยได้ทำเป็นยา
ร่มเอียงหอบมากเลยมารอ
ผัวผู้ให้อยู่ว่างคือที่
ร่มแก้วบ่ร่มแก้วบ่
บอกบ่ได้
คือก่อน
ร่มแก้วบ่
บอกเคย
บอกในคลิปบ่ได้
บ่แม่นร่มแก้วบ่ร่มแก้ว
ร่มแก้วร่มแก้ว
หากว่ายอมแล้ว
ร่มแก้วตาพาแซบพามารอแต่ว่าเราแจไปใส่ตอนนี้
ต้องใจ
เจอนัตตี้นี่หลายๆคนอาจจะคิดถึงนัตตี้นะครับก็คือแบบว่าบ่เคยบ่ได้แบบบ่ได้บ่ค่อยได้เจอนัตตี้แบบมามาแบบวงแพ้ผ้าฮอตเทืองสินะพี่น้องแต่ว่า
นัดแต่ตีมาผู้เดียวเด้อ
ก็สามารถนัดนางมาได้สินะก็มาได้สินะคือบินตรงจากอุดรมาร้อยเอ็ดก็ถือว่าไกลมากเลยเนาะ
ใจรัก
ก็ไกล
คิดถึงทุกคน
เออคิดถึงทุกคนรักจริงๆก็
เออ
เมื่อนี้อาจจะยืมกันสอดแจ้ง
ใช่คิดถึงจึงมาหานั่นแหละ
ที่หนึ่งจะมานะครับ ต่อไปนี่อาจจะแบบว่าอาจจะว่ามีเสียงนะครับพี่น้องอาจจะว่า เป็นการเก็บอ่าภาพบรรยากาศความอ่อนหัวของทีมงานเฮานะครับว่า อ่าทีมงานแพร่เผานี่เวลาเมาเวลาอ่อนอวนจะเป็นแนวใดจะเป็นรูปแบบใดเสียพี่น้อง คือจางนัตตี้ตอนนี้ก็คือตาหวานแล้วอันดับหนึ่งแล้วนะครับ คนหลายครับเดี๋ยวหลายคน อันนี้โอ้ขอโทษครับ เก็บคือฮาชน คือฮาชนเขาเสียเขาต้องขอโทษก่อนนะครับเพราะว่า มันก็ถือว่าเป็นระเบียบของเรา แล้วก็แมสอย่าลืม อย่าลืมการใส่แมสเพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดเนาะ
เออ
คือไปใส่มาใส่ก่อนอย่าลืมใส่แมสป้องกันด้วยนะครับ ทำอะไรเมื่อกี้นี่
ตอแหลตอแหล
แก่แล้วใช่ไหม
ปวดหัวแล้วกลัวละ
ตอนนี้ พี่แก้วเมาแล้วนะคะ เมาแล้วเมามากด้วย พี่แก้วเมามากพี่น้อง นี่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 
เขาบ่ได้โกรธเจ้า
มีแฟนคลับบอกว่าพี่แก้วลืมตาหน่อยค่ะ
ที่เจ้าเห็นเป็นกองทัพนั้นมันบ่แม่นกองทัพนะลูก
กับเรียกว่าท่านเกิดเรื่องนี้แล้วจะเฝ้าเสด็จไปใส่ทั้งสิ้น
เกิดอะไรขึ้น
รถบ้านถอยเหยียบคู่น้ำผู้ใดเปเรียบเสียบอยู่มองคู่น่ะ
อยู่ไกลๆเป้าแม่เป้าคนน่ะ
รถจอดอยู่นอกๆนั่นน่ะ จักน้ำจักสบู่จักยาสีฟันเลียดได้ยายยังอยู่
เมามากนะครับตอนนี้ก็คือแบบว่า
เขียนทางครูบาอาจารย์แว่นว่าสัน อาจารย์แว่น รถเหยียบคู่น้ำเจ้าเปเรียบเสียบอยู่คนนั้นอยู่สวนคนคนเด้อ
เจ้าไปยังจังเห็นเอา
เอาสิไปเปลี่ยนสูตรมันแจ้งแล้ว
โอ้
แต่ว่าไอ้คู่น้ำอาจารย์แม่นผันมีสินยะแม่พุทธนีของพอยออยู่
แม่เจ้าคือหู
มันหมายความว่าจังไหน
เจ้าคือหูว่าเป็นสินคอย
สินเจ้าและเจ้าอาบน้ำผืนนี้สินไล่ลองไปจำได้
เอาละนะครับเจอภาพตาย
เป็นยังบัดเนี่ย
เจ้าเป็นอย่างอาจารย์แว่น
คือตอนอยู่ บ้านพักเนาะว่า
ไปมาก
สภาพจะตื่นเป็นแนวใดตื่นจากโมงจากยามสินะครับพี่น้องบ๊ายบายค่ะ
อ้าว แสดงว่าเจ้ากับอาจารย์แว่นเป็นผัวเมียกันติ
อ๋อตื่นเลยนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอันบ่ายสองแล้วนะครับ ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับดอกกระตองตื่นแล้วแต่ว่าพี่พึ่งพี่พึ่งยังไม่ตื่น <laughs> พี่พึ่งเต็มจังพี่เปรี้ยวเอมมี่ อ่า แมทแมทริวแล้วก็ อ่า ซอนออกไปข้างนอกแล้วแต่ว่าที่เหลือก็ยังไม่ได้ยังไม่ตื่นนะครับพี่น้อง อ่า เมื่อย <laughs> คลิปนี้อาจจะถ้าไร้สาระเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษนะครับเพราะว่ามันเป็นความหดหู่ของทีมงานเขาเนาะเพราะว่า ฮะ แต่ละคนพอแบบ แอลกอฮอล์เข้าปากแอลกอฮอล์ไปซึมเสียสิเป็นแนวใดทรงมันสิเป็นแนวใดสิแบบมีความน่ารักกุบกิ๊บหวานแหววจังซี้พี่น้อง สีบ่ล่ะนะ <coughs> เนาะ เดี๋ยวต่อไปก็สิแบบ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อครับพี่น้องไปหากินข้าวกินน้ำแล้วมาเกลี่ยไก่ก่อน เอาล่ะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube กระตอง Channel หรือทางแฟนเพจ Facebook กระตอง Channel นะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณครับ
Como se llama?